สำหรับการดูแลบำรุงรักษาเครื่องเบื้องต้นนะครับทำการปิดเครื่องก่อนทุกครั้งนะครับผม สำหรับตัวตะแกรงตรงนี้ครับที่ทำการเป่าลม เพื่อระบายความร้อนออกนะครับ สามารถทำการหมุนไปทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ดึงตะแกรงตัวนี้ออกมา ใช้ตัวเป่าฝุ่นหรือว่าใช้ผ้าสะอาดนะครับในการทำความเช็ดทำความสะอาดนะครับหรือว่าทำการล้างแล้วก็ตากไว้ให้แห้งก่อนที่จะนำไปประกอบคืนนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับแนะนำให้ใช้ผ้าที่ สะอาดแล้วก็ชุบน้ำหมาดๆนะครับในการเช็ดทำความสะอาดครับเพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นนะครับผม สำหรับ เครื่องที่ไม่ ได้ใช้งานเป็นเวลามากกว่า1อาทิตย์นะครับ แนะนำให้ทำการระบายน้ำในส่วนนี้ออกนะครับผม โดยที่ด้านล่างเครื่องเนี่ย จะมีปุ่ม ที่ใช้สำหรับกดเพื่อที่จะดึงสายตัวข้อต่อตัวนี้ออกนะครับทำการกดแล้วก็ดึงออกนะครับ สำหรับการระบายน้ำออกครับให้ใช้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผม กดเข้าไปครับ แล้วก็ทำการเทน้ำออกจะเห็นว่ามีน้ำไหลออกมาอย่างนี้นะครับผม